ก็รู้สึกดีใจครับผมที่สโมสรได้ไว้วางใจผมที่ที่ให้ผมมาร่วมกับทีม Bangkok United ครับผมก็ สำหรับผมอะไม่ว่าจะเป็นนัดที่เท่าไหร่ผมก็เวลาผมได้ลงเล่นในสนามอะผมคิดว่ามันสำคัญกับผมทุกนัดครับผม ก็ผมคิดว่าผมพัฒนาไปก็ไปได้หลายส่วนโดยเฉพาะ ร่างกายครับทุกวันนี้ก็ ในเรื่องของร่างกายผมก็มีความฟิตแล้วก็สมบูรณ์ขึ้นมาเรื่อยๆครับถึงจะมีได้รับบาดเจ็บไปบ้างก็เป็นจากอุบัติเหตุแต่ก็สามารถกลับมาฟื้นฟูได้ดีครับผม ก็ผมประทับใจทุกๆนัดที่ได้ลงเล่นนะครับผมแต่ที่ประทับใจที่สุดก็คือนัดที่เจอกับท่าเรือที่เราเหลือตัวผู้เล่นสิบคน แล้วก็ผมยิงประตู ที่สองให้กับทีมได้ครับก็รู้สึกว่านัดนั้นก็คือเหมือนทุกคนก็ช่วยกันเล่นนะทั้งที่ตัวผู้เล่นน้อยกว่าแต่ก็สามารถพลิกกลับมาได้รับชัยชนะได้ครับ ใช่ก็น่าจะเป็นลูกลูกเดียวกันกับกับที่ยิงท่าเรือครับแมตช์นั้น ก็อยากขอบคุณนะครับสโมสรแล้วก็ประธานสโมสรแล้วก็ รวมถึงสตาฟโค้ชและทีมงานที่ไว้วางใจผมที่ให้ผม ที่เลือกผมเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีม Bangkok United ครับผมก็ ก็ผมจะตอบแทนด้วยการลงเล่นอย่างเต็มที่ในทุกๆนัดทุกๆครั้งที่ได้รับโอกาสลงเล่นในสนามครับผม ก็ขอบคุณแฟนบอลทุกคนนะครับที่คอยส่งเสียงเชียร์คอยให้กำลังใจครับผมก็อยากจะให้เข้ามาร่วมเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจแล้วก็ตะโกนเชียร์พวกเราครับผมก็พวกเราก็ไม่มีอะไรมากนอกจากจะมอบความสุขสามคะแนนแล้วก็ชัยชนะรวมถึง รวมถึงน้ำใจนักกีฬากับกับเพื่อนร่วมอาชีพทุกๆทีมครับผมก็ ขอบคุณสโมสรแล้วก็ขอบคุณแฟนบอลขอบคุณทุกคนครับผม